บิ๊กซีขอบคุณค่ะ บิ๊กซีการบริการตรวจวัดอุณหภูมิ และรับบริการเจลล้างมือ ที่ทางและรับบริการเจลล้างมือ ที่ทางห้างได้เตรียมให้บริการ บิ๊กซีขอบคุณค่ะ
เทียบกับก่อนปิดโอ้
หน้ากากอนามัย ครับผมแล้วก็ถุงมือ ครับ ครับผมอันนี้พอถึงขั้นบนนะครับ ก็คือจะมีพนักงานต้อนรับครับ reception ก็คือก่อนเข้าโรงเราก็จะมีการวัดอุณหภูมิครับผมมีการวัดอุณหภูมิแล้วก็
มีตัวกรอง วัดหน่อย
ใช่ครับก็คือมันมีเช็คที่หน้าบิ๊กซีอย่างก็
วัดในเครื่องใช้ได้จริงไหม เออวัดได้จริงไหม
สามสิบสามจุดสี่นะ ใช่อยู่ครับเดี๋ยวพาไปโรงสองนะครับ
อ่าลองไป
ก็คือเราเรามีทั้งหมดสามโรงนะครับ แต่ว่าเราจะเปิดทำการอันนี้โรงที่หนึ่งครับแต่ว่าจะทำการอันนี้แถวบนสุดครับผมของเราก็จะมีสองราคาครับด้าน ทำความสะอาดเราเอ่อก็คือเราจะจุดบริเวณที่ลูกค้านั่งมากกว่าครับผม ออก สิบเอ็ดโมงเสร็จ จากที่เวลาพักทำความสะอาดโรงตอนที่ยังไม่มีเราก็เพิ่มจาก ยี่สิบ นาทีเป็น สี่สิบ นาทีครับ เพื่อ ทำความ
คือถ้าสมัยเราเด็กๆ มันจะเป็นเครื่องฉายฟิล์ม
เป็นสารดังต่างจังหวัด
จะมีจาก
นิ่ง
คือถ้าสมัยเราเด็กๆ
จากที่เป็นม้วนฟิล์มใช่ไหมครับแต่นี่ด้านบนห้องฉายเขาจะให้เป็นชิปตัวเล็กๆมา
ที่เอาการแสดงมาได้ไหมตรงนี้
การแสดงแบบนั้นครับผม
อยากให้เชื่อ เพราะว่าเรามีสองอย่างก็ บอกกับ เหนือที่นั่งแล้วก็กระจาย
มันเริ่ม เปิดแล้ว
เริ่มปกติ
โดยเฉพาะระยะที่สามในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโรงโรงภาพยนตร์โดยตรงเนี่ยซึ่งจะต้องมีเงื่อนไขหลักเลยคือว่า อพอเปิดปุ๊บเนี่ยแอปพลิเคชันไทยชนะต้องใช้เลยนะครับแล้วก็พอมาดูเขาก็ได้มีตามระบบที่ได้วางไว้ทุกประการ การกระบวนการการคัดกรองในเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองอุณหภูมิการ ยาฆ่าเชื้อสำหรับคนที่จะมาดูนะฮะแล้วก็ในตัวโรงหนังเองเนี่ยพอเข้ามาถึงโรงโรงหนังปุ๊บเนี่ย ถ้าดูจากหนึ่งเลยเนี่ยดูจากที่ผู้จัดการเขาบรรยายกับเข้ามาดูในสถานที่จริงแห่งนี้เราจะเห็นได้เลยว่า พื้นที่ที่เดิมทีมีเนี่ยสมมติว่าอย่างอย่างที่ว่าเรามีหนึ่งร้อยที่นั่งเนี่ยนะฮะ มันจะใช้จริงๆแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็คือจากร้อยที่นั่งเหลือสามสิบที่นั่งนี่ก็คือตามมาตรการ Social Distancing อย่างอย่างอย่างแท้จริงนะครับก็ซึ่งวันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าผ่านแน่นอนนะครับ โดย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 เฉพาะในเงื่อนไขของโรงหนังเนี่ยเราเราเราผ่านแน่ๆนะครับ